เพื่อนๆก็ทักทายกันเนาะเพื่อนๆก็ทักทายกัน สวัสดีสี่ดวงตานะ ก็มีแบบนี้นะจ๊ะทาง ก็เดินทางให้สะดวกให้ปลอดภัยนะจ๊ะให้ราบรื่นทุกอย่างจ้ะให้ราบรื่นทุกอย่าง สู่ที่นี่ผักบุ้งผักอะไรเนาะผักบุ้งเรากินบ่อย ผักนี้เราจะไม่ค่อยได้กินบ่อยนะ มันในฤดูฝนแล้วผักมันงามจ้ะยอดผักก็อวบ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ ระบบ <laughs> ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภรปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาโหนตุสัพเพปิปานิโนโอนทุกคนเนาะ สู้ต่อไปด้วยกันจ้าเพื่อนๆเนาะ พี่เสริมสวยก็บอกทุกคนเลยนะจ้าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน <laughs> โอ้ แต่เวลาพูดจะพูดแบบกฎเกณฑ์อะไรแบบโอ้ยเก่งชัดเจน ไม่เกี่ยวไม่กาดใครเกินเลยเนาะ มีแต่คนพูดดีจ้ะวาจาดีปิยวาจานะจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณ คุณสาลีสวัสดีคุณสุทินีสวัสดีแม่สาลีจ้า อนุโมทนาสาธุบุญนะแบบแสดงความจริงใจจริงๆจ้ะ อันไหนที่ไม่ถูกก็ขอโทษนะคะสุทินีก็ลบให้จ้ะ เป็นเขาเรียกเป็นเป็นปอบหรือเปล่า <laughs> เป็นปอบหรือเปล่าหิวข้าวต้มก่อนพระก่อนเจ้านี่ มาร่วมทานอาหารมาร่วมจัดอาหารด้วยกันจ้าแม่ทองศรี คุยกันสนุกสนุก สวัสดีบอกรักทักทายจ้าอเวราสุขชีวิโนขอปวงสัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันจงดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกะตังบุญยังพลังไมห้า ขอบคุณแม่อรสาจ้า ขอบคุณเจรมุตขอบคุณแม่ศรีนวลขอบคุณ มดเพราะว่าติดงานมาหลายวันเนาะเห็นใจอยู่ละจ้ะเห็นใจนะจ้า แกงหอยนาพี่สกลทายามบ่ายจ้า สวัสดีบอกรักทักทายยามบ่ายส่งกำลังใจยามเที่ยงค่ะพี่จินบอกเนาะ หายวันนี้ทานข้าวหรือยัง วันนี้ทานข้าวหรือยังคะป๋าเคน ทานข้าวกลางวันหรือยัง ก็แวะมาพูดคุยทักทายกันนะจ้า สี่ดวงตาจ้าสี่ดวงตาหวานๆนะจ้าสวัสดีว้าวดาวดาว แบบไม่ต้องซื้อเลย เฮ้ยฉลาดอ่ะ <laughs> ให้ดาวแบบไม่ต้องจะสวดมนต์ ต่อท้ายบทนะจ๊ะ อยากจะสวดมนต์ต่อท้ายบทเล่นเกมต่อจ้าคุณละมุดบอกเล่นบอกไม่ได้แต่ว่า มาห้องเรานี้เพื่อนๆมีตัวเลขเราก็ไม่ไม่เคยว่านะจ๊ะ ไม่เคยว่าจ้ะ เพราะว่าเรา สวัสดีบอกรักทักทายจ้ะ ก็ยามบ่ายนี้ก็ส่งแล้วจ้ะ ทักทายเพื่อนๆทักทายคนที่ไม่มานะจ๊ะ <laughs> เออเราจะหงำนะคะเราจะหงำคนไหนไม่มาเราจะหงำ <laughs> เฮ้ยก็เราก็ต้องรักษาตามกฎระเบียบของ เฟซบุ๊ก ของระบบเขาเนาะ ทำงานก็ค่อยๆศึกษาเยี่ยมญาติจ้าแม่ไปเยี่ยมญาติเนาะ แม่ไปเยี่ยมญาติ ผัดเผ็ดปลาช่อนจ้าผัดเผ็ดปลาอย่างเป็นทางการสวัสดีเพื่อนๆครีเอเตอร์ จังหวัด อย่างเป็นทางการสวัสดีเพื่อนๆครีเอเตอร์ จังหวัด ไหนบอกสาคูไส้หมู อร่อยอร่อยจ้าหกดวงตาบวกสาม ขอบคุณด้วยในความสัมพันธ์ เราต้องจับมือกัน ไปด้วยกันไม่รู้เรื่องทำงานไม่รู้เรื่องว่าเราเนี่ย พิมพ์เป็นตัวเลขประมาณอย่างนี้แหละจ้ะว่าเราไม่รู้เรื่องเนาะ เราก็หน้าจอเราเห็นอะไรบ้างเราก็รายงานระบบ เนาะเพื่อนๆก็อย่าไปไปหวาดมากเกินไปไม่ดีก็สวัสดีกันทักทายกันนะจ๊ะ มาเติมเต็มให้บ้านสวนริมคลองเนาะ มาเติมเต็มให้บ้านสวนริมคลองมาส่งพลังบวกๆแล้วก็มารับพลังบวกๆขอบคุณพลังบวกๆนะคะ คุณสมหมายก็สวัสดีครับผม สวัสดีกันกับพี่จอมยุทธ พี่สกลก็สวัสดีน้องจอมยุทธเนาะ เอื้องฟ้าลูกเอื้องน่ะ น่าจะรัก เปรี้ยวเข็ดแข้ว <laughs> เปรี้ยวมากจนเข็ดแข้วใช่ไหมคะนยิโกปัจจัตตังเวทิดัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภควโตสา ขอบคุณแม่สีนวลขอบคุณแม่คำหมายนะจ๊ะขอบคุณคุณจอมยุทธขอบคุณ คุณ หวัดดีบอกรักทักทายจ้ะ อากาศร้อนนี่ถ้าบ้านใครไฟดับก็แย่เลยนะจ๊ะ สวัสดีคุณจอมยุทธจ้ะ สวัสดีคุณจอมยุทธจ้า คุณสาลีกำลังรับชมจ้า คุณจอมยุทธบอกว่าหรือยังอะไรหรือยังก็ทำไปตามปกติ คลิปยาวก็ลงไปเนาะ มีคลิปอะไรเราก็ลงไปข้าวต้มมัดได้จาก ได้จากอันได้จากกีบได้จากนั่นเฮ็ดแล้วได้หลายบ่จ้ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีจ้า มาส่งกำลังใจจ้า มาส่งกำลัง สวัสดีบอกรักทักทายยามบ่ายจ้า สุทินีบ้านสวนริมคลองก็มาออกอากาศพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆพี่กลับมาบ้านไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อน กลับมาบ้านถูกตีมือบ้างอะไรบ้างนะคะ เอ่อสวัสดีบอกรักทักทายจ้า ดีกับแม่คำไม้นะจ้า สวัสดีบอกรักทักทายกันอย่างนี้นะจ้า ครีเอเตอร์เราก็จับมือกันไปห้องไหนก็จับมือเนาะแม่จ้าคนสวยแม่จ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะจ้า <laughs> คนละมุดก็บอกส้มตำจ้า แม่อรสาบอกไปบ่ฮอด แม่สาเมารถ เมารถก็นอนอยู่ข้างลูกแม่นี่ นอนโตสาวกสังโฆ ยัตถิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคารา ก็จะค่อยๆอยู่ไปพี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้เวลาลงจ้า ยังบ่ได้เวลาลง พูดคุยให้รู้เนาะ พูดยาวพูดเยอะสุทินีบางทีก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเป็นคน เป็นคนที่ สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายกันทานอะไร น้องพิมพ์ทานอะไร เล่าให้แม่สุทินีฟังหน่อยก่อนที่จะหลับ พี่สกลจอมนะจ้า คุณสาลีก็ส่งกำลังใจจ้า ส่งกำลังใจเนาะ ขอบคุณกำลังใจ สวัสดีบอกรักทักทายจ้าเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเขาจะมีแบบให้ดาวกันในห้องนะ เขาจะมีประเมินจ้ะ เขาจะมีประเมินของเอ่อเจ้าห้อง เจ้าของห้องที่อยู่ในสวัสดีบอกรักทักกันจ้า กินข้าวกัน ยามบ่ายกันจ้ะเพื่อนๆเนาะ พี่เสริมสวยก็ชวนเพื่อนๆ แม่ศรีนวลก็สวัสดีคุณเสริมสวยค่ะ แสลงใจนะคะ แต่เป็นแว่นแดงแสลงใจคนนะคะ แว่นแดงแสลงใจ เพราะว่ามีบางคนอยากได้แว่นแดงของเรานะจ๊ะ แกงหอยขมนะจ๊ะ พี่สกลมีแกงหอยขม คุณจุ๊บจุ๊บก็กำลังรับชมนะจ๊ะ จ้าน้องจอย ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทาย คุณป๋าเคนสบายดีไหมคะ คุณป๋าเคน สบายดีไหมคะ โดนตีมืออีกแล้วจ้ะ โอมเพียง โอมเพียง เป่าให้หาย เป่าให้หาย หรือยังอะไรหรือยังก็ทำไปตามปกติ คลิปยาวก็ลงไปเนาะ มีคลิปอะไรเราก็ลงไป ทุกคนทานอะไรจ้า แม่คำไม้ทานอะไร แม่สีนวลทานอะไร ขอคนละหนึ่งคำถามนะจ๊ะ คนละหนึ่งคำตอบจ้า อันนี้ก็เข้าสู่ใครคนที่ไม่มานะจ้า <laughs> เออเราจะหงำนะคะ เราจะหงำ คนไหนไม่มาเราจะหงำ <laughs> เฮ้ย เพื่อนๆบางคนก็อย่า อย่าหนักเกินไปเนาะ มันซีเรียสนะจ๊ะ ซีเรียสใคร ซีเรียสตัวคุณนั่นแหละ ลาบปลาผัด ลาบปลาเผ็ดๆจ้า ลาบปลาเผ็ดๆเนาะ มีไหมจ้า มีผัก